นอนเฮ็ดอื่นลื่นอยู่ เบิ่งแม่เพิ่น อยากติลูก ขอเขากินไป เบล เบล <laughs> บ่ให้จับ ขอเขากินแม้ ปาน ขอผู้สาวกินแม้ลูก หือ แม่คือกินหญ้า ลูกคือนอนวะ อ้าย หายใจแฮงเถอะลูก หือ ฉีดไบโอออยล์ไปแล้ว เอาดมเบิ่งกันดู นี่เขาเป็นคู่จิ้นกันจ้ะ น้องแก้วมุกดากับพี่มังกรทอง อะไรจ๊ะ คนสวย คนสวย เลียดีจัง หึ <laughs> หนักกระเดียม พอแล้วลูก เบิ่งแม่เพิ่นกินแซ่บค่ะ แม่เพิ่นกินแซ่บ ปานเพชรก็ขอสาวกินไหมล่ะ หืม ขอเขากินด้วยนะ มุกดา มุกดา ให้เบิ่งสีของเพิ่นจ้ะ เนี่ย ลูกเทพมังกรจ้ะ ตัวนอนอยู่นี่ ลูกชายเทพมังกร ส่วนน้องแก้วมุกดาเป็นลูกพ่อไข่มุกขาว เอาอวยละนอน น่ะ เพิ่นมานอนกับอ้าย เขาจะเป็นซี่กัน เขาลึงกัน เด็กน้อยนอนกองกันอยู่นี่ล่ะจ้ะ เบิดนะ จักหน่อยกะธันวาก็จะออกมาอยู่นี่ เบลก็จะออกมาอยู่นี่ ความเป็นอยู่ยามมื้อแลงค่ะ ของควายในคอก คอกน้อยๆ ค่ะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดความแน่นหนาของโรงเรือนนี่ก็พอสมควรอยู่ค่ะ ป้องกันฝนฟ้าอากาศเนาะค่ะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้จ้ะ สวัสดีค่ะ